ครับสวัสดีครับวันนี้มีสินค้าตัวใหม่เข้ามานะครับคือ Honda Jazz ปี 2012 นะครับ กระจกมองกระจกข้างนะครับ ปี 2012 นะครับของ Honda Jazz นะครับสวยครับตัวนี้ ครับ สวยแล้วครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับของแท้รับประกันว่าเป็นของแท้นะครับ ของ Honda Jazz ครับนี่ครับของ ตา Honda ยัง เนี่ยครับ Honda ครับ Honda ยังครับของแท้แล้วนะครับของแท้ครับ ครับเพิ่งถอดออกมาใหม่ๆแล้วครับของ Honda Jazz นะครับปี 2012 นะครับราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,900 นะครับ ครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ 0645248085 นะครับ ครับเพิ่งเข้ามาใหม่สวยๆนะครับอยู่ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายอยู่ซ้ายมือนะครับสวยนะครับตัวนี้ครับ ครับสวยนะครับ เหมือนของใหม่ก็ว่าได้นะครับของครับสวยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ไปถึงก็ พร้อมใช้งานเลยครับตัวนี้ครับ ถ้าใช้ไม่ได้ยินดีคืนครับตัวนี้ครับ ครับใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ 0645248085 นะครับของ Honda Jazz ปี 2012 ครับตัวนี้สวยนะครับตัวนี้ครับสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเหลือชิ้นเดียวนะครับสวยแล้วครับอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาทนะครับ ครับสวยแล้วครับถ้าซื้อจากศูนย์จะแพงนะครับตัวนี้ ราคาอยู่จะประมาณอยู่ในศูนย์ประมาณ 4,000 กว่านะครับตัวนี้ ครับ อันนี้คือของที่ถอดออกจากรถนะครับของสินค้ามือสองนะครับสวยนะครับของ Honda Jazz นะครับปี 2012 สวยๆแล้วครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 1,900 นะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ 0645248085 นะครับสินค้าครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสวยๆแล้วครับของ Honda Jazz ครับ ครับ สวยแล้วครับตัวนี้ครับพร้อมใช้งานนะครับ ครับสินค้าอยู่ในสารคามนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ สินค้าอยู่สารคามครับ ครับใครอยู่ใกล้ก็มาดูได้นะครับสินค้าครับอยู่ใกล้เองครับอยู่สารคามเนี่ยครับ ราคาอยู่ที่ 1,900 นะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ 0645248085 ครับราคาอยู่ที่ 1,900 บาทครับ 1,900 บาทครับ ครับ สวยๆแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับครับขอบคุณครับ